สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเซลเอิร์ธวันนี้ก็มาอยู่กับรถ Isuzu D-Max นะครับผมปี 2022 LDA นะครับผมตัวนี้จะเป็น 4 ประตูโฉมปี 2022 นะครับผมแต่ไม่ว่าจะโฉมไหน เขาก็ไม่รักคุณหรอกครับ
จนมาเห็นกับตา
ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่นะครับผมเป็นหลอดฮาโดรเจนนะครับผมตัวไฟหน้าบวกผสมผสานกันกับหลอดเส้น LED มีไฟตัดหมอกนะครับผม แต่ไม่มีปุ่มตัดใจ
จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมอง
ฝากระโปรงหน้านะครับผมจะเป็นฝากระโปรงหน้าคาร์บอนแท้นะครับผมงานของคาร์บอนวิสานะครับผมเบาแน่นอน เหมือนตั้งในกระเป๋าของคุณนะครับ
บักคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปา
ส่วนแม็กนะครับผมจะเป็นแม็กเวลงาน SM RS แท้นะครับผมโอบรัดด้วยยางซันนี่นะครับผม 245/45 R18 นะครับผมยางหน้ากว้างขับแล้วติดถนนแน่นอนแต่ต่อให้คุณจะขับรถเร็วยังไง ยังไงก็ตามใจเขาไม่ทันหรอกครับผม
ปิ้งเป็ด ไง มัน
จุดเด่นของตัว LDA นะครับผมก็จะมี Airbag อยู่ด้วยกัน 2 จุดนะครับผมตรงด้านหน้าคนขับและคนนั่งข้างนะครับส่วนตรงกลางก็จะมีจอทัชสกรีนนะครับผมระบบ Android Auto นะครับผมและมี Wireless Apple CarPlay นะครับผมแต่ต่อให้เชื่อมต่อมากแค่ไหน เขาก็ไม่ได้สนใจคุณหรอกครับ
บ่เหมาะกับไผใครแน่แต่ไปเลาะ
ตัวงานเบาะนะครับผมจะเป็นงานเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมส่วนเขาอะ ยังไงเขาก็ไม่เหมือนเดิม
เจ็บแค่ไหนฉันก็
ตัวนี้นะครับผมจะมีกล้องหลังนะครับผมบาร์ค้ำสีไทเท และตัวปลายท่อสีไทเทนะครับผมมีครบหมดทุกอย่างขนาดนี้ เขาก็ยังไม่เอาคุณอยู่ดีนะครับ
จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็น
สำหรับราคาขายของคันนี้นะครับผมปี 2022 คันนี้ขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาผ่อนเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับใครนะครับผมที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เพจบูคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับผม แต่อย่าติดต่อผิดนะครับเพราะยังไง เขาก็ไม่หันกลับมาอยู่ดี
ไร บอกใจ ที่ไม่